สำหรับนักข่าวพลเมืองวันนี้ก็มีคำอวยพรในช่วงของวันสงกรานต์ซึ่งวันนี้ก็คือวันครอบครัวด้วยนะคะมีการส่งสารกันเพื่อที่จะรำลึกถึงวันครอบครัวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
เดือนเมษานี่ไม่มีสงกรานต์ ให้อยู่ เฉยๆให้อยู่ภูมิลำพังปฏิบัติหน้าที่ช่วยปกปักรักษาตัวเองด้วยและเขาคิดและนึกถึงบุญคุณกรุณาเทวบุตรเทวดา
ปีเก่าก็ข้ามไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันกับมาชิวจรหลอดถึง ลูกเต้าหลานเหลนกูคู่กูคน ก็ละมาขอสมาการละวะตุข้ามเป็นตาเป็นยาย ก็วันจะหับจะห้องที่ได้ปากล่ำกำเหลียกับลูกกับหลานกับบ่มีบาปมีกรรม
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเน้อปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดี
ขออยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นยืนยาวเน้อ
ขออวยพร ให้ลูกๆหลานๆทุกคน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขทำธุรกิจใดก็ให้ประสบความสำเร็จ
ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญครับ มีความสุขอายุวันโนสุขัง
ทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ว่า อยู่ยะลาอยู่ยกกรุงเทพก็ดีไม่ต้องกลับบ้าน เพราะว่า ถ้ากลับมาก็มันไม่ปลอดภัยอยากอยากกลับมากักตัวที่เปรวันเลยอยู่ต่างโน้นดีว่ามันตัวนี้สื่อสารมันก็เล่นกันได้ทุกเวลา เล่นกันได้ทางวิดีโอคอล
ใช่เป็นแล้วนะ
ทุกอย่าง
แม่ก็สิอวยพรให้ลูก นะคะหรืออยู่กรุงเทพหรืออยู่ทั่วประเทศไทยเฮานี่ล่ะ ให้ โรคโควิดเนี่ยหายไปก็ขอให้ลูก มีความสุขความเจริญแล้วก็บ่ต้องเป็นห่วงพ่อห่วงแม่พ่อแม่ก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังตามประเพณีบ่มีลูกมีเต้าก็สิเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ
โรคระบาด คือรัฐบาลเขาเจ้าประกาศไว้บอกไว้ บ่ให้มาเห็นกันบ่ให้ผู้ใดอยู่ไสก็ให้ ส่งข่าวส่งข่าว คิดฮอดคิดถึง ลูกเต้าพี่น้องก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้ง
สงกรานต์ก็เคยได้ สมมาคารวะพ่อแม่ หรือไปอัน ทำบุญรวมญาติรวมหยังก็ ปีนี้ก็ยกเว้นไปก่อน เพิ่นว่าบ่ให้ไปมั่วสุมกัน การละเล่นต่างๆก็บ่ได้ มี ก็ขออวยพรให้ลูกให้เต้าผู้อยู่ทางบ้านก็ ให้มีความสุขความเจริญ
มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บจะป่วย
ตอนนี้ลูกอยู่ไสแน่
เดี๋ยวนี้ลูกม่วนนึงก็อยู่ทางพุ่นนะอยู่ทางอุดรพุ่น นั่งแตนนูบิว ไอ้พรก็อยู่พุ่น ก็อยู่ดีไม่แห้ง เบิดสุขูสุคนนั่นล่ะ
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บจงหาย อย่าให้มันเข้าเบียดเบียน ลูกหลานเลย ไอ้โควิดโคเบิดก็ให้หายไป
อันตรายใดๆอย่าได้แผ่วพานทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ปีใหม่นี้ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ